สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับฟังการแบ่งปันพระวาจาของพระเจ้าอยู่นะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 15 ในเทศกาลธรรมดาปี B วันนี้เราจะได้ฟังว่าพระเจ้าอยากบอกอะไรกับเราบ้างและจะมีแนวทางปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นได้อย่างไร จะเริ่มต้นด้วยการรับฟังพระวาจาของพระเจ้าพร้อมๆกัน พระเจ้าสถิตกับท่าน บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก เวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงเรียกอัครสาวก12คนเข้ามาพบ และทรงเริ่มส่งเขาเป็นคู่คู่ ประทานอำนาจเหนือปีศาจ ทรงกำชับเขาไม่ให้นำสิ่งใดไปด้วย นอกจากไม้เท้าเท่านั้น ไม่ให้มีอาหาร ไม่ให้มีย่าม ไม่ให้มีเศษเงินใส่ไท ให้สวมรองเท้าได้แต่ไม่ให้เอาเสื้อสำรองไปด้วย พระองค์ตรัสกับเขาว่า ถ้าท่านเข้าไปในบ้านใด จงพักอยู่ที่นั่นจนกว่าจะออกเดินทางต่อไป ถ้าที่ใดไม่ต้อนรับท่านหรือไม่ฟังท่าน จงออกจากที่นั่น พลางสลัดฝุ่นจากเท้าไว้เป็นพยานกล่าวโทษเขา บรรดาอัครสาวกจึงไปเทศสอนคนทั้งหลายให้กลับใจ ขับไล่ปีศาจจำนวนมาก เจิมน้ำมันผู้เจ็บป่วยหลายคน และรักษาเขาให้หายจากโรคภัย พระวาจาของพระเจ้า พี่น้องที่รัก เหตุการณ์ในพระวรสารสัปดาห์นี้เป็นตอนที่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว ที่ชาวเมืองนาซาเรตปฏิเสธไม่ยอมรับพระเยซูเจ้า แต่พระองค์ก็ได้ทำหน้าที่ของพระองค์อย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มส่งอัครสาวก12คน ออกไปเทศสอนเป็นคู่คู่ พร้อมกับสั่งไม่ให้นำบางอย่างติดตัวไปด้วย เพราะเป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมา หากเรามีพื้นฐานความคิดที่ว่า ชีวิตเราคือของขวัญจากพระเจ้า ก็เป็นการดีแล้วที่เราจะมอบมันให้แก่ผู้อื่น เพราะชีวิตเราถูกส่งมาเพื่อดูแลผู้อื่น คำสอนจากพระวาจาของพระเจ้าประจำสัปดาห์นี้คัดมาจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโก บทที่ 6 ข้อ 7 ถึง 13 ที่บันทึกเหตุการณ์พระเยซูเจ้าส่งศิษย์ออกไปเทศสอนคนทั้งหลายให้กลับใจ โดยพระเยซูเจ้าได้สั่งห้ามบรรดาศิษย์ว่า ห้ามนำสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคในการทำงานไปด้วย ซึ่งอุปสรรคนั้น ได้แก่ อาหาร ย่าม เงิน เสื้อสำรอง และทัศนคติ คำถามคือว่า ทำไมพระองค์จึงห้ามนำสิ่งเหล่านี้ไปด้วย ให้เรามาร่วมกันพิจารณา คำตอบก็คือว่า เพราะสิ่งดังกล่าวนี้อาจจะเป็นอุปสรรคในการทำงานเผยแผ่พระธรรมคำสอน เป็นอุปสรรคในการอุทิศตนต่อโลกและต่อผู้อื่น เหตุว่าศิษย์ของพระเยซูเจ้าถูกส่งไปเพื่อให้ไม่ใช่เพื่อรับ เราพิจารณาว่าสิ่งที่เป็นอุปสรรคในการอุทิศตนในที่นี้มี5ประการได้แก่ 1. อาหาร พระเยซูเจ้าไม่ให้นำไป เพราะมันหมายถึงการพะวงกับความอดอยาก สุขอนามัย พะวงกับพื้นที่แห่งความมั่นคง หรือคอมฟอร์ตโซน อาจจะทำให้เราขี้เกียจ ไม่อยากจะออกแรงหรือออกเดินทางต่อไปได้ 2. ย่าม เป็นเครื่องหมายแห่งการสะสม ความโลภ การรับ การเอา มิใช่การให้ 3. เงิน เป็นเครื่องหมายแห่งผลประโยชน์ การตอบแทน การเรียกร้อง หรืออามิสสินจ้าง 4. เสื้อสำรอง เป็นเครื่องหมายของความกังวลที่จะดูแลใส่ใจตัวเอง จนอาจจะมองไม่เห็นผู้อื่นได้ 5. ทัศนคติ ที่เป็นอุปสรรคต่อการอุทิศตน เช่น ทำไปแล้วจะได้อะไรตอบแทน ทำดีแล้วไม่ได้ดี หรือกลัวคนอื่นจะไม่ยอมรับ หรือกลัวความเหงา ความโดดเดี่ยว หรือกังวลว่า เมื่อทำงานแล้วจะไม่ปลอดภัยเป็นต้น ดังนั้นเพื่อความรอบคอบ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ทีหลัง พระเยซูเจ้าจึงสั่งห้ามศิษย์ของพระองค์ดังกล่าว ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้คิดถึงคำสอนของพุทธศาสนาที่สอนเรื่องนิวรณ์ ซึ่งแปลว่าเครื่องกั้นหรืออุปสรรคขัดขวางไม่ให้บรรลุความดี อุปสรรคที่ทำให้ผู้ปฏิบัติบรรลุธรรมไม่ได้ 5 อย่างได้แก่ 1. ความพอใจในกาม หมายความถึงความหลงไหลใฝ่ฝัน ความปรารถนา การรักใคร่ติดใจ 2. พยาบาท หมายถึงความปองร้าย โกรธ เกลียด แค้น ริษยา เคืองใจ หรือดูหมิ่น 3. ความง่วงเหงา หดหู่ หมายถึงความขี้เกียจ ความท้อแท้ เศร้าซึม หมดอาลัย เบื่อหน่าย เซ็งชีวิต 4. ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ หมายถึงความวิตกกังวล ความระแวง กลัว ไม่สงบ 5. ความลังเลสงสัย หมายถึงความไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจ จะทำอะไรก็กล้ากล้ากลัวกลัว พี่น้องที่รัก จะเห็นได้ว่าในชีวิตประจำวันของเราทุกคนนั้น มีอุปสรรคกีดขวางในการทำความดี การอุทิศตน การบรรลุธรรมด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นขอให้เราพยายามที่จะถอยห่างออกจากอุปสรรค ข้อขัดขวางดังกล่าวข้างต้นให้มากที่สุด เพื่อเข้าถึงความดี ความจริง และความงามของชีวิต นี่แหละพี่น้องก็เป็นการแบ่งปันประจำสัปดาห์นี้ ขอให้พระเจ้าสถิตกับท่านเพื่อป้องกัน อยู่ในตัวท่านเพื่อคุ้มครอง อยู่ข้างหน้าท่านเพื่อนำทาง อยู่ข้างหลังท่านเพื่อเฝ้าพิทักษ์ อยู่เหนือท่านเพื่อประทานพระพร เดชะพระนาม พระบิดา และพระบุตร และพระจิต อาเมน จากคุณพ่อชวลิตสาสาย